ภูผาจะมารีวิวช้างใส่ถ่านเดินได้
ตัวเนี้ย นี่มาแล้ว
ว้าว โอ้ เปิดยังไงอ่ะเปิดยังไงครับ
แต่ตัวเนี้ย
ไหนเปิดยังไง
ไม่เป็น
นี่เปิดตรงนี้เปล่า
เนี่ย จ้าแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้จะเป็นไหน กล่อง
เปิดมาก็มีถ่าน3ก้อน นั่นช้างเดินไปไหนแล้วเนี่ย
ฟ้านี่กล่อง นี่กล่อง
ช้างอ่ะ
นี่ไหนจะเปิดแล้ว
นี่น้องภูผาเร็วช้างไปไหนแล้วเนี่ย
ช้างเหยียบไดโนเสาร์ ป้าช้างเหยียบไดโนเสาร์เลยตาย เนี่ยความจ้าสีแดง แล้วก็สีแดงก็เลย
ไดโนเสาร์กับช้างเดินแข่งกัน โอ้ดูสิน้องภูผา ช้างเดินออกจากวง
นะ
ช้างจะเดินไปไหนครับ
เดินไปถึงต้นไม้
โอ้เดินติดโต๊ะแล้ว
ไม่สีส้ม
ช้างเดินเร็วกว่าใครเลย ว้าว โอ้น้องภูผาดูสิ มันรวมกันเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวน้องภูผาก็จะไปเล่นช้างต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องภูผาด้วยนะครับ